สวัสดีทุกคนด้วยนะครับอ่ากว่าจะได้พบกันแม่งนานเป็นชาติ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ PGR Mighty TV Channel Channel ของคนรักการเล่นเกมสนับสนุนการเล่นเกมอย่างมีสติใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ แหมมาเป็นสโลแกน กว่าจะคิดสโลแกนได้นี่ก็ลำบากเหมือนกันนะครับ เสียงเปลี่ยนไปก็ขอประทานอภัย I'm sorry ด้วยนะครับ เพราะว่าเปลี่ยนไมค์นะ เปลี่ยนไมค์เสียงตอแหลจนเลยตัวเธอ ขอเล่นนะครับ เล่น save เดิม save เดิมนะครับ ไม่ลบ ไม่ลบ จะเล่นต่อครับ บิวกับวิลสัน วิลสันนักล่าหมูนะครับ นักล่าหมูในตำนาน ช่วงนี้เป็นประเด็นร้อนๆนะครับ มันต้องเล่นครับ <laughs> ติดธุระนานครับ ก็ขออภัยด้วยที่ลงช้าครับ แต่ไม่เป็นไรครับ ด้วยความความเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองครับ มันต้องลงช้าๆไว้ก่อน อ่ะ อ่ะ โอ้ ฉันรู้สึกว่ามันไม่ดีเลยนะ ตอนนี้มันมืดมากเลยอะ มืดมากเลย ฉันจำเป็นต้อง ตัดต้นไม้นะ ตัดต้นไม้ ตัดดี <laughs> slowly เก็บ เก็บมา เก็บมา โอเค เยี่ยม yes seed ได้เมล็ดพันธุ์พืช เมล็ดพันธุ์พืช เมล็ดพันธุ์พืช เอ้ย เอ้ย นะครับขอ มีอะไรบ้างวะ มีอะไรบ้างวะ ความหิวลดสมองลดทำไงดี ก็ เอ้ย ใช่ใช่ กิ่งไม้ กิ่งไม้ ใส่ลงไป เยี่ยม กับปลูกต้นไม้ครับ ไม่งั้นจะเจอเทพเจ้า เทพเจ้าลงโทษ ลงไอ้ลงโทษนะ ไม่ได้ครับ ไม่ได้ ต้องเป็นสีเขียว ต้องเป็นสีเขียว แม่แหลม แม่แหลม แหลมจุงเบย กูตัดไปหลายต้นแล้วเอามาแค่นี้ ส่วนที่เหลือ มีประโยชน์อะ เอามาใส่ไฟ ใส่ไฟให้หมด โอเคเยี่ยม โอ้ เยี่ยมกว่านี้มีอีกไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ครับ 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 อะไรดี นี่คือ X X นี่คืออะไรอะ Leslie X ขวานทองเหรอ ขวานทอง ก็ ถ้าเราทิ้งลงน้ำนะ มันจะมีเทพเจ้าออกมาบอกว่า อันไหนเป็นของ อันไหนเป็นของเจ้า ระหว่างขวานเงินกับขวานทอง และคำตอบที่ออกมาคือ ต้องเป็นขวานทองสิ ใครจะโง่ขวานธรรมดา อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ยมืด เออใช่ ทำอาหาร yes cooking cooking yes eating eating เกรดความอิ่มอยู่ที่เจ็ดสิบเจ็ดนะครับ แครอทด้วย อุ้ย ไม่ใช่คลิกขวาดิ ต้องคลิกซ้าย คลิกซ้าย ติดไมค์ครับไปหน่อยครับ โทษที มัวแต่สร้างบ้านงุ้งงิ้งงุ้งงิ้ง บุ้ม อ่า เรียบร้อย แล้วก็ ใช่ ใช่ เราต้องครับ ครับ หม้อต้ม หม้อต้ม หม้อต้มอยู่ไหน หม้อต้มอยู่ไหน บอกข้าที อ่า ก็ต้องมาเรียนรู้กันครับ เรียนรู้แต่ละอย่าง มันจะเป็นสิ่งที่ดี มันจะดีมากเลยครับในการเล่น ถ้าเรามี มีความสุนทรีย์สุนทรีย์ตลอดเวลาอย่างเงี้ย เราก็จะไม่เบื่อนะ เล่นเกมแบบนี้ก็ไม่เบื่อแล้วแน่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  วันที่ผมเล่นตอนนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับ ยี่สิบเก้า ตุลานะ พรุ่งนี้ก็วันฮาโลวีนแล้วก็ขออีกคลิปละกัน คลิปฉลอง เอ่อ ฮาโลวีนนะครับ ไม่ใช่วันของไทยแต่ผมก็จะเล่นอ่ะ มีปัญหาอะไรไหม โอ้ yes เช้าแล้ว เช้าแล้ว ก่อนกลับบ้านเราก็จะกลับบ้านไปนอน อ่า ครับ ครับ อยากได้หม้อต้มอ่ะ อยากได้หม้อต้มอ่ะ นี่มันเพชร เพชรหายากครับ ยากมาก นี่ปะ นี่ปะ hot pot มันเขียนว่าน่าจะเขียนว่า pot นะ pot ที่แปลว่าหม้อนะหม้อ แบบว่าชอบ แบบว่าชอบอะไร ชอบหลีหญิงอ่ะ เฮ้ยนั่นมันหน้าหม้อนี่หว่า แหมติดคำศัพท์มากับคุณฮาร์ดล็อกเกอร์เยอะเลย จ้างอะ ก็ เออใช่ มันต้องอยู่ในโหมดทำอาหาร มันต้องอยู่ในโหมดทำอาหาร นี่เจอแล้ว พอแล้วก็มีถ่านนะครับ ถ่าน ถ่านเราได้จากการ เผาต้นไม้นะครับ กับอะไรวะ เอ้ยเอ้ยเดี๋ยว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  กับ เอาหินนะครับ เอาหินเยอะๆ อู้ ดอกไม้ ดอกไม้แสนสวยงาม จะซูมไปทำไมวะ เป็นสิ่งที่ไม่ค่อยจะดีอะ ประมาณนี้พอละ ขุดเข้าไป หน้าที่ของเราก็คือการขุด อ้าวพัง กาม กามเบย แบบว่าเล่นไปนี่กามขึ้นเลย ไม่เอาครับ เยาวชนดูอยู่ ถ้าเยาวชนดูอยู่ ผมไม่สามารถที่จะ เล่นทะลึ่งตึงตังได้นะครับ เล่นมาหลายคลิปแล้ว อ่า เก็บนะครับ เก็บ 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 ตอนนี้เราได้ทำอะไรต่อไปดี นอกจากขุดหินนี่เราไม่มีอะไรต้องทำแล้วเหรอ อืม เก็บเก็บ มี flint flint นี่เอาไว้สำหรับ สำหรับเวลาเราสบายๆนะ มันจะฟินมาก เฮ้ย นั่นมันฟินนี่หว่า แบบฟินเล่หน้าตาไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย ไอ้ทอแบท ทอเบิร์ด ไม่อยู่ ทอเบิร์ดไม่อยู่นะครับ <laughs> เสียงไม่เป็นจะเสียงนะ ยี่กระต่าย กระต่ายมา กระต่ายมา ฆ่ามัน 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 ฆ่ากระต่าย กระต่ายมา อืม ทำไมฟันยากงี้ มันต้องฟันนะครับ กด space bar เอ้ยไม่ใช่ space bar ค้างไว้ก็ได้ครับ เก็บ เฮ้ย ไก่งวง ไก่งวงในตำนาน เออใช่ หญ้า หญ้ามีน้อยแล้ว กับ sapling grass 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 มีน้อยแล้ว sapling sapling กิ่งไม้ กิ่งไม้ เก็บไม้อีก เก็บไม้อีก เป็นสิ่งที่ดีอะ เก็บมาเยอะๆเลย คนดูบอกว่า มึงจะ alert ไปไหน อ้ายอ้ายอย่า อย่าทำกูเลย เก็บ อ้ายอย่าทำกูเลย เก็บ อย่าหนีแล้ว หนีแล้ว หนีหนีหนี อย่า อย่าทำอะไรกูเลย ไม่ ไม่ขนามือครับ ไม่ขนามือ ลืมปิด ลืมปิดคอนโซล อ๋อ เก็บ glass กับ sapling เอ้ย glass กับ sapling มาเยอะๆหน่อยนะครับ มันจำเป็นมากแล้วตอนนี้ ดอกไม้ ดอกไม้ครับ คิดว่าตัวเองต้องตายแน่ๆ เฮ้ย ได้ไก่ ไก่ กบฆ่าไก่ เป็นไปได้ไง กบฆ่าไก่ ไอ้ฉันหิวมากเลย รู้สึกว่าเหมือนจะมีอะไรตามเรานะ คิดเองเปล่า นายคิดเป็นหรือเปล่าวิลสัน วิลสันมืดแล้ววิลสันกลับบ้านกลับบ้านวิลสัน ไม่งั้นมึงจะตายห่าวได้ เก็บดอกไม้ด้วย เยี่ยม กลับมานี่ด้วยเก็บมาเก็บมา ยิ่งเยอะดี เอ้ยยิ่งเยอะยิ่งดี เออจริงด้วยต้องคราฟคราฟพวกตู้ยงตู้เย็นใช่ไหม คราฟไงวะ ก็ไม่รู้ครับ ดูไปเรื่อยๆ เดี๋ยวอาจจะรู้เลยก็ได้ ไม่ได้เล่นนานแล้วเหมือนกัน แบบว่าไป ไปตรวจจับแมลงวันนี่ นานมากครับ ไม่ใช่ครับไปต่างจังหวัดครับ ไปต่างจังหวัดแล้วมันนานมากครับแบบ นานมาก กลับมาทีนี้เป็นภูมิแพ้แล้ว ผื่นขึ้นเต็มแขนเลย ยี่ นี่มัน เบอรี่ ฉัน เอ้า เฮ้ย อ๋อ ทางนี้ทางกลับบ้าน นึกว่าจะหลงทางเสียแล้ว เอา พวก เมล็ดพันธุ์โตเกียวดิฟใส่ลงไปครับ อันนี้มันคือ กำแพงครับ กำแพงหญ้าเป็นสิ่งที่ดี ในการที่เอามาป้องกันครับ ป้องกัน ผมไม่คิดว่ามันจะป้องกันได้ขนาดนั้นหรอก อืม ตอนนี้เราได้หินถึงสองอันแล้ว สองอันแล้ว ถ้าได้ ไว้ ถ้าเราได้หินสองอันแล้ว เราทำอะไรดี เราหา คาบหิน คาบหิน ดริง แล้วก็คราฟพอต แฮร์รี่พอตเตอร์ กับเผาถ่านนะ เผาถ่าน ถ้าเผาถ่านผมจำเป็นต้องคราฟพวก เนี่ย torch พวก torch ถ้าใครไม่ get เรื่อง torch นะครับ ก็แนะนำให้ไปดูเรื่องชนะเนตรเพลิงนะ จะเป็นสิ่งที่ดี ดีมาก นี่ครับ ปลูก ปลูกแล้วเผานะครับ เขาเรียกว่าเนรคุณ ก็จะเอาถ่านน่ะ คนเป็นคนเอาถ่านนะ เอามาตั้งแต่สมัยแต่ไรละ ส่วนในนี้มัน มันขี้เถ้าหรือเปล่า นี่ครับ ใส่ไป คนเรา ชนะลบได้แต่หนีไม่ได้ นี่ นี่ครับ ได้โค มันอ่านว่า ชาโค แปลว่าถ่าน ชาโค ชาโค ชาโคกลิ่นลาเวนเดอร์ เก็บ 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 เก็บมา เก็บมา เก็บอีก เก็บ โอเค พอแล้ว พอแล้ว เดี๋ยวตาย แล้วก็ครับ อะไรอีกวะ เดี๋ยว เรามีก้อนหินสามก้อน เอานี่ใส่ไป ไม่จำเป็น เมล็ดพันธุ์ซีดนี่ก็ไม่เอา ใส่ไปนี่ ส่วนเนื้อ เนื้อ จะ อุ้ย โอ้ ไปโดน ไปโดนปุ่มชิป เช่ เชเต้ มาเชเต้ หนวดขึ้นแล้วครับ หนวด firm เขาเรียกว่า เห็นไหม firm เบย โอ้ หิว เอากำ เฮ้ย เฮ้ย หิว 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 เฮ้ย เฮ้ย I'm sorry I'm sorry ลืม ลืม รูปสเต็ก โว้ย I want like steak ฉันต้องการสเต็กมากเลยอ่ะ มันมีประโยชน์ต่อร่างกายนะ นี่กระเพาะ แล้วก็มาเชเต้สร้าง เอ่อ นี่ครับได้แล้ว ได้แล้วหม้อ หม้อหุงข้าวครับ ไว้ตรงไหนวะ ไว้ตรงไหนดี นี่ครับ เยี่ยม เราสามารถเก็บ เก็บพวกนี้ไว้ได้ครับ เป็นสิ่งที่ดี ใส่กิ่งไม้ไว้ครับ ทำอาหาร เยี่ยม นี่แหละสิ คือสิ่งที่ดี เอาถ่านเก็บไว้ครับ ผมเป็นคนชอบเก็บถ่านด้วย เอ่อ หญ้า ตอนนี้สิ่งที่ต้องการที่สุดก็คือต้องไปหาอาหารนะ ขอเปิดแผนที่หน่อย แผนที่ตอนนี้อาหารอยู่ไหนวะ อาหาร ไม่มีฟาร์มเนื้อ มีแต่กระต่าย กระต่ายหมาป่านะ กระต่ายหมาป่า ไม่ทำให้กู นี่หน่อยอ่ะ นี่ครับ เก็บกระต่ายครับ แล้วก็ใส่พวกแครองแครายลงไป ไม่มีแครายครับ ใส่ซีดก็ได้ ไม่ใช่ นี่ รอครับ รอกระต่าย ไม่มีอะไรจะล่อแล้ว เยี่ยม เดินไปสู่แสงสว่าง เดินไป เดินไป คึกครับ ช่วงนี้คึกก็คึกมากเลย ไม่ได้เล่นนาน พอมาเล่นทีนี้คึกแบบคึกสุดๆเลยอะ แบบหน้าตาดีอะ อ่า เก็บ <laughs> เก็บ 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 นี่ครับ กิ่งไม้เก็บมาเยอะๆ มันเป็นสิ่งที่ดีอะในการที่เราจะตุนมันไว้เยอะๆ เฮ้ย ผีหลอก ต้นไม้หาอะไรวะ อยู่ๆใบแม่งวืดหายไป อ๋อ สงสัยเป็นฤดูใบไม้ผลินะ อาจจะเป็นฤดูแห่งความรักก็ได้ คนเรามักชอบกันนะ ฤดูใบไม้ผลิ เอาตรรกะอะไรมาคิดวะกู แล้วก็รู้สึกว่าตัววิลสันนี่จะสามารถคืนชีพตัวเองได้นะครับ เป็นสิทธิประโยชน์ สิทธิพิเศษนะครับ ของตัวนี้ ทำไงดีวะ แซปลิงไม่ต้องครับ เก็บมาเยอะแล้ว ดอกไม้ก็เก็บมาจำเป็น เยี่ยม กระต่าย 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 กระต่ายมา กระต่ายมา เหนื่อยใจจริง ไม่อยากลอกใครเหมือนกันนะ แต่เหนื่อยใจจริงๆ อ่า ตอนนี้เล่นมาได้สักประมาณเกือบยี่สิบนาทีแล้ว ก็ใช่ปะวะ ก็ไม่รู้ครับ ก็เล่นมาเรื่อยๆนะครับ สัก สองสาม วันน่ะ อันนี้จะวันที่สองแล้ว จะวันที่สองแล้วนะตัวเธอ ตัวเธอ นี่ได้กระต่ายมาแล้ว ได้เนื้อกระต่ายมาแล้ว แล้วก็เก็บหญ้าเยอะๆ เราเป็นคนชอบเคี้ยวหญ้าครับ หาเคี้ยวหญ้าเคี้ยวอะไรก็ได้ครับ ประทังชีวิต เป็นสิ่งที่ดีครับ ดีมากด้วย แครอทครับ แครอทนี่แถวแถวอ่ะ ไม่เอาครับ คิดมุกไม่ออก นี่อะไรวะ เฮ้ย รอยเท้าช้าง รอยเท้าช้าง ฟึบ นี่มันมาทางนี้ มันมาทางนี้ แน่นอน แน่นอน อยู่ไหนวะ ช้าง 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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ปกติเห็นอยู่แถวริมถนนนะ มาขายอ้อย ช้างอยู่นี้ครับ รับจ้างขายอ้อยอะ เพื่ออะไรครับ เพื่อ เพื่อให้ เพื่อให้คนมาซื้ออ้อยให้มันกินนะ เป็นสิ่งที่ดี ไกล รู้สึกว่าไกลริ้วเลย แต่ไม่เป็นไรครับ เกรด เกรดของเรารู้สึกว่าจะสุดยอดเลย ความมืดนี่น้อยมากครับ ประมาณสองขีด สองขีดนี่ยังไม่ถึงกิโลนะครับ ต้องสิบขีดเนี่ย ถึงจะขึ้นถึงจะถึงกิโล <sighs> เหนื่อยใจครับ เหนื่อยใจ คิดมุกไม่ออกครับ เหนื่อยใจ ไปแล้ว ไปแล้ว ข้าหิวแล้ว ข้าหิวแล้ว ทำอะไรดี ทำอะไรดี หิวแล้ว Don't stop แปลว่าอย่าหิว แต่กูหิวแล้ว ไปต้มมาม่าดีกว่า แล้วกลับไป ติ้ง เรียบร้อย เฮ้ย เฮ้ย ติดกับดัก ติด ติด ติดดี ติดดี ดูจากสภาพแล้วมันไม่น่าติดนะ เดี๋ยวว่ามันค่อนข้างเรียนเก่งครับ ไม่ติด จุ่ม สามัญ นี่อยู่ได้ทั้งชาติแล้ว เฮ้ย อะไรวะ อาหารเน่า โอ้ แครอทไม่ได้ครับ ใส่แครอทเยอะๆไปไม่ เป็นสิ่งที่ไม่ดี ใส่เบอร์รี่หมดเนี่ย I'm so hungry ฉันรู้สึกหิวแล้วนะ ทำอะไรกินดีล่ะ นั่นสิ บี หนึ่ง ฉันไม่รู้เหมือนกันนะตัวเธอ นี่ครับ เอาแครอทล่อครับ กระต่ายต้องเอาแครอทล่อ เป็นสิ่งที่ดี นี่แยมเบอร์รี่ อ่านว่าอะไรอะ Fistful of jam No ได้แยม แยมครับ แยม แยมนี่ก็คือ เอ่อ การที่เราเข้าไปยุ่งนะของคนอื่นเยอะๆนะ เฮ้ย นั่นมันแจมนี่หว่า อ่า ใส่ ใส่ครับ ใส่ ใส่ผัก ใส่เนื้อ เป็นสิ่งที่ดี เอาเนื้อไก่ใส่ด้วย นี่ครับ ใส่ไปเยอะ สามอันก็คงพอมั้ง แล้วก็ทำอาหาร แล้วก็รอ ตอนนี้ก็ปิ้ง ปิ้งไอ้นี่กินก่อน เบอร์รี่ครับ เบอร์รี่ย่าง อร่อยมาก เฮ้ย อะไรเนี่ย ฮะ meatball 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 แปลว่าลูกชิ้นนะครับ ลูกชิ้น ศัพท์ภาษาอังกฤษนะครับ คือ meatball เอาค้างเมื่อกี้ เฮ้อ ค้างค้างแป๊บหนึ่งครับขออนุญาตแป๊บหนึ่ง ขออนุญาตแป๊บหนึ่งครับ อ่ากลับมาแล้วนะครับแต่เมื่อกี้มันเดินเองอะไม่รู้เป็นไรเหมือนกันนะ นี่สีเหลืองแล้ว เกจสมองเพิ่มแล้ว ไม่มีอะไรจะใส่ให้นะเอาถ่านใส่ได้ไหม ต้มถ่านกินแม่ง ไม่มีอะไรจะกินแล้ว ปลูกหญ้าน่าจะน่าจะเป็นสิ่งที่ดี ทองครับทองเก็บมาทำหาอะไรไม่รู้เยอะแยะ ก็ กิน มีดบอลได้โอ้เยี่ยม เยี่ยม อย่างนี้สิแลม อาวุธอาวุธของเราก็น่าจะมีพวก เอ่ออะไรบ้างวะอาวุธอาวุธ เนี่ยเนี่ย ไอเนี่ย เขาเรียกอะไรวะลูกดอกอะ Sleeping Dead ลูกดอกยาสลบนะ ไฟเดิร์ด ลูกลูกศรไฟ Bro Dad อะไรวะ Spitting at your enemy use a sign machine is ว้าฮ่าฮ่า ลูกดอกอเนกประสงค์ แบบว่าลูกดอกอเนกประสงค์นะครับสิ่งที่ดีครับดีมากถ้าเราจะได้ทำมัน แต่ตอนนี้ <laughs> ตอนนี้ตอนนี้เราอย่าลืมจุดประสงค์ครับว่าเราต้องไปหาแดก เอ้ยต้องไปหาอะไรกินนะ บอกว่า เราต้องอยู่ด้วยความไม่แน่ไม่นอนนะ จะเป็นสิ่งที่ดี เฮ้ย ลืมไปครับว่าซูมซูมตัวละครอยู่ โอ้ย เฮ้ยเห็ด Green mushroom อันนี้ เฮ้ยไม่ใช่นี้ต้องเป็นอันนี้ไม่ใช่เหรอ ต้องใส่อ๋อใส่ machine เฮ้ยเหนื่อยใจจริง เหนื่อยใจครับเหนื่อยใจ อันคนเรานั้น หาได้กินดี ท่านจะเอาอะไร เอ้ยข้าพาลูกค้ามาให้แก่ท่าน ท่านจะเอาอะไร มะม่วง ในฤดูกาลแบบนี้มะม่วงเรามีไม่มากนักแต่ถ้ามะขามยังพอมี ถ้าท่านอยากได้ จงตอบคำถามมาก่อน จะเอาไปจิ้มกับอะไร จิ้มกับกะปิตามะนาว อ่า เก็บเก็บครับ เฮ้ย เก็บมาทำไมเยอะแยะแล้ว จุดประสงค์ของเราก็คือการล่าอาหารนะครับ เป็นโทริโกะ นักล่าอาหารแบบชื่อดังมาก ตอนนี้ก็หาเบอร์รี่กับแครอทครับ กับเมล็ดหญ้าซีด จำเป็นนะครับ เวลาท้องว่างนะครับ เราต้องกินข้าวครับ นี่เก็บมา เนี่ยครับ เจออีกแล้ว เยี่ยม ดอกไม้ครับ ดอกไม้ หญ้าก็เยอะแล้วครับ หญ้าเยอะ เก็บมาครับ เก็บมา เยี่ยม แหลมเป็ดแล้วคราวนี้ เอ้ย อะไรวะ เห็ด นี่ก็คือเห็ด Rich Mushroom เห็ดแดงครับ เห็ดแดง เป็นสิ่งที่ดีครับ เจอกันในป่า นี่กับบ้านหมูไม่ใช่เหรอ เฮ้ย เจออีกแล้ว นี่ไง นี่ไง เก็บมา เก็บมา ไม่ต้องมาซูนเดเละ เฮ้ย ช่วย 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 ได้เนื้อซอมบี้มาแล้ว เยี่ยม เป็นสิ่งที่ดีอะ นี่มันรังขั้นไหนวะ ไป เยอะจังวะ เยอะจังวะ กูจะได้แดกหมูละคราวนี้ กำหมูตาย หมูตายครับ หมูตาย สวยแล้ว รีบหนีครับ รีบหนี ไม่งั้นเราจะตายตามหมูไปได้ เดี๋ยวว่ารักกันมากครับ รักกันมาก เวลา เวลาเราจะตายก็ตายด้วยกันนะ แบบกอด กอดกันตายอะไรอย่างเงี้ย อยู่ไหน อยู่ไหนวะทางกลับบ้าน โอ้โห ไกลลิ่วเลย ต้องขึ้นไปข้างบนนะ แต่ว่าไม่เป็นไรครับ ตอนนี้ถือหอกอยู่ แต่ว่าเก่งกาจมาก ฉันเจอ ฉันเจอแล้ว ฉันเจอถิ่นฐานของฉันแล้ว ฉันจะทำอะไรดี เมื่อไหร่มันจะมาติดกับกูวะ เออ <coughs> จะเอาไปจิ้มกับอะไร จิ้มกับกะปิตาน้ำมะนาว อ้าว สอง สาม แล้วก็เมล็ด เมล็ดนี้สักสองอัน เยี่ยม เออ ซุปเห็ด ซุปเห็ด เป็นสิ่งที่ดีครับ ทำซุปเห็ดดีกว่า แล้วก็แครอทอันหนึ่ง <coughs> อันนี้คืออะไรวะ Spider Ground Spider มันอ่านว่า ground ป่ะ หรือว่าผมอ่านผิด มันคือไข่แมงมุมหรือเปล่า มันคือห่าอะไรวะ แม่งไม่คุ้นเลย Cooking yeah cooking yeah อยู่ใกล้ๆครับ หมั่นเคี้ยวครับ หมั่นเคี้ยว อยากจะทำอะไรให้มัน แหวกแนวครับ แหวกแนว เป็นสิ่งที่ดี นี่เราได้อาวุธใหม่ครับ อาวุธใหม่ กับ X X นี่ เอามาทำไมเยอะแยะ สลัด สลัด สลัดผัก ชั้นเจ็ด เห็ดสด Recipe สลัด สลัดผัก ใส่ไม่ได้อะ อืม ทำอะไรกินดีวะ เออใช่ หุงไง หุงข้าว ใส่ไว้เฉยอะ มันก็จะไม่เสีย มั้ง หรือเปล่าวะ หรือผมคิด คิดผิด หรือว่าผมพวก คิดไปเองอะ แมลงเกาะหน้าจอ แมลงเกาะหน้าจอ แป๊บนึงอะ เป็นสิ่งที่ไม่ดีครับ จะทำให้หน้าจอลายเร็วขึ้น มัน มันไม่ได้ มันไม่ได้ลายเพราะแมลงครับ มันลายเพราะคนไปบี้มันนะ แบบผมอะเมื่อกี้อะ เฮ้อ ก็หกวันแล้ว ก็ได้เวลาถึงเริ่มงามยามดีนะครับ ในการลากันก่อนนะครับ จะขอ ลาไปด้วยท่าสปินไรราวนะครับ กับเครื่องคิด เครื่องคิดเงินนะครับ ดังกริ๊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 ง ก็ เจอกันคลิปหน้าครับ เอ้ย เจอกันวันฮาโลวีนนะครับ ลงคลิปแน่นอน เจอกันบ๊ายบายนะครับ See you again บ๊ายบาย.